งหวัดยะลานะครับ โดยทางด้านของกลุ่มผู้ประกอบการร้านกาแฟในจังหวัดยะลานะครับได้มีการเตรียมในการจัดงาน Coffee Run Classic Festival 2024 ครับเป็นการยกระดับตลาดกาแฟ กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ ที่ร้านคีรีเขตคาเฟ่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาครับ คุณสิราวันอุ่นทยาเจ้าของร้านกาแฟโรเลอร์โรสตานะครับ พร้อมด้วยผู้ประกอบการร้านกาแฟ ร้านค้าและกลุ่มคนรุ่นใหม่ในจังหวัดยะลาครับ ได้ร่วมกันแถลงข่าวนะครับ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดงาน Coffee Run Classic Festival 2024 โดยมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2567 ซึ่งเขาได้มีการแถลงกันที่พิพิธภัณฑ์ผังเมืองยะลา 94 สวนสีเมืองเทศบาลนครยะลานะครับ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับประชาชนทั่วไปได้รู้จักแล้วก็มาเที่ยวงานนี้พร้อมกับซื้อสินค้าภายในงานครับ และก็เป็นการยกระดับตลาดกาแฟ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในจังหวัดยะลาอีกด้วย ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายครับคุณวรวรรณเดี๋ยวจะมาดูว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมไหนบ้างนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
การแข่งขันการดริฟกาแฟ การแข่งขันการทำเมนูเอสเย็นนะครับ แล้วก็การเสวนาเรื่องกาแฟ การวิ่งการกุศล กิจกรรมศิลปะ โซนรถคลาสสิก แล้วก็โซนร้านอาหารเครื่องดื่ม ตลอดจนของเล่นเด็กแล้วก็ครอบครัว เชิญชวนครับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะลา แล้วก็ใกล้เคียงนะครับ สามารถที่จะไปกันได้นี่เขาเป็นวิธีการดริปกาแฟนะคุณเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยถ้าคอกาแฟจริงๆเราต้องกินกาแฟแบบเพียวๆ
ค่ะ